โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่ามือปราบเท้าไฟก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาเลือกรางวัลแจ็คพอตก่อนนะครับ เอฟ ซี ในที่นี้ลุงขอเลือกนี่เลย Prestige K D A Kai'Sa นะครับผม ยืนยัน โอเค คราวนี้การที่เราจะได้ได้แจ็คพอตนะครับ เราจะต้องได้คริสตัลทั้งหมด แปด อันนะครับผม ถึงจะได้รางวัลใหญ่แจ็คพอต โอเค คราวนี้โอครั้งแรกไอ้ สี่สิบเก้า อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี ใน หนึ่ง ถึง แปด เนี่ยมันมีของรางวัล คละกันไปนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนะใช้ อาร์ พี ไม่เท่ากันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยของการเปิด แปด ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะใช้ อาร์ พี สี่สิบเก้า อาร์ พี รวมทั้งหมด แปด ครั้งเนี่ยเราจะใช้ อาร์ พี อยู่ ถ้าเปิดหมดโดยที่ไม่ไม่รีเซ็ตนะครับ เอฟ ซี เราจะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี นะครับ ซึ่งใน แปด ครั้งเนี่ยถ้าเราไม่รีเซ็ตนะ ของรางวัลที่เราจะได้อะมีโอกาสได้ก็คือคือคริสตัลหนึ่งอัน แล้วก็คริสตัลสองอัน แล้วก็ไอเทม Hextech แล้วก็ไอเทม Hextech แล้วก็ orb หนึ่งลูก แล้วก็ orb สองลูก แล้วก็สุ่ม skin ระดับราคา ห้าร้อยยี่สิบ อาร์ พี ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า อาร์ พี นะ แล้วก็ไอเทมแบบ bag หนึ่งอันนะครับ ซึ่งถ้าแปด แปดอย่างเนี้รวมกันแล้วจะมีมูลค่า อาร์ พี อยู่ที่ สองพัน กว่า อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันนะครับว่าลุงจะได้อะไร โอเค มาครั้งแรกลุงขอเลือกตรงนี้เลย สี่สิบเก้า อาร์ พี ครั้งที่หนึ่งใช้ สี่สิบเก้า อาร์ พี นะ เรามาดูกันว่าลุงจะได้คริสตัลไหมยืนยัน โอ้ย ครั้งที่หนึ่งลุงได้กุญแจนี่โคตรเกลือเลยกุญแจเนี่ย ครั้งที่สองล่ะ ยืนยัน โอ้โอเค ครั้งที่สองลุงได้ orb ก็ยังดีนะครับ เอฟ ซี ครั้งที่สามใช้หนึ่งร้อยเก้า อาร์ พี ดูซิลุงจะได้อะไร ยืนยัน โอ้โหได้กุญแจสองอัน คือของห่วยออกไปหมดแล้วนะ นี่คือของห่วยเนี่ยสองอันนี่คือของห่วย ครั้งที่สี่ ยืนยัน โอ้ได้แกะแบ็ก ซึ่งถ้าดูอย่างเงี้ยแกะแบ็กคือเป็นแกะแบ็กนี่น่าจะเป็นไอเทมที่ที่ดีที่สุดนะ ดังนั้น สองร้อยยี่สิบเก้า อาร์ พี เนี่ยลุงมีโอกาสที่จะได้ orb สองลูกกับสุ่ม skin แล้วก็คริสตัลมาลองดู สองสองเก้า ดูซิอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ห้าลุงจะได้อะไร ลุ้นกัน ยืนยัน โอเค ได้ orb สองลูกก็ถือว่าโอเคเลยนะ ยังมีรางวัลที่ยังไม่ออกก็คือคริสตัลหนึ่งเม็ดกับคริสตัลคริสตัลสองเม็ดแล้วก็สุ่ม skin ถ้าใครคิดว่าตัดอันนี้แบบไม่จบอ่ะ คือมันต้องสะสมคริสตัลสีแดงอ่ะให้ได้แปดอันนะนั่นหมายความว่าเราจะต้องคือเหมาเนี่ยเหมาเนี่ยครั้งละประมาณ สองพัน อาร์ พี การันตีชัวร์ๆเลยได้คริสตัลสามเม็ดดังนั้นประมาณสามครั้งอ่ะคือ หกพัน กว่า อาร์ พี อ่ะ อันนี้คือแบบไม่มีดวงนะ คือแบบไม่มีดวงคือเปิดมาแล้วคริสตัลออกที่หลังอะถ้าอยากได้ skin Kai'Sa จริงๆ ก็ต้องพยายามสุ่มให้ได้คริสตัลสีแดงนะครับ แต่ถ้าใครไม่คาดหวัง skin ตัวนี้แล้วแค่มาเล่นกิจกรรมเพื่อที่จะหวังของรางวัลพวกเนี้ยลุงว่าณตอนนี้ถือว่าลุงคุ้มนะถ้าลุงไม่คาดหวังเอา Kai'Sa สีทองนะงั้นลุงขอ reset อันนี้ลอง reset เดี๋ยวเราลอง reset เดี๋ยวเพื่อเพราะณตอนนี้คือลุงได้รางวัลที่ลุงอยากได้แล้วคือ orb กับพวกนี้เนาะไอ้คริสตัลสีแดงอะลุงคิดว่าด้วยงบของลุงคงไม่ไม่สามารถทำให้ได้ถึงแปดเม็ดหรอกเพราะว่าถ้าจะเอาแปดเม็ดลุงว่าน่าจะใช้ อาร์ พี ประมาณอย่างต่ำ สามถึงสี่พัน อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี ดังนั้นลุงจะขอ reset เพื่อมาลุ้นรางวัลนี้ในตาใหม่ดีกว่าโอเค reset ด้วยยี่สิบเก้า อาร์ พี ยืนยันปึ้ง โอเค เห็นไหมเมื่อเรา reset เสร็จแล้วอะเราก็มีโอกาสที่จะได้แกะ back เราก็จะมีโอกาสได้ orb นะครับ เอฟ ซี แต่การที่เรามา reset ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สอง อาร์ พี มันจะใช้แพงขึ้นโดยใช้ หกสิบเก้า อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราใช้ หกสิบเก้า อาร์ พี แล้วเราได้ได้แกะ back หรือ orb ก็คุ้มนะ โอเคลุงขอเลือกตรงนี้ขอให้ได้แกะ back โอ้ได้เฮดเทคว่ะได้กล่องก็ถือว่าโอเคนะกล่องนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราใช้ไปแค่หกสิบเก้าอีกอันนึงมาอีกอันนึงเก้าสิบเก้าดูซิว่าเก้าสิบเก้า อาร์ พี ลุงจะได้อะไรอ๋อนี่เลยกันยืนยันคริสตัลแดงหนึ่งอันเนี่ยคือแบบมันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะมันแทบไม่มีประโยชน์เลยมันเหมาะสำหรับคนสะสมคริสตัลอะเพื่อที่จะเอา Kai'Sa แต่ถ้าลุงลุงไม่สะสมถือว่าไม่มีประโยชน์สำหรับลุงเลยลุงขอลองอีกสักทีเนี่ยทีสองทีเนี่ยดูซิจะได้อะไรยืนยันโอ้ได้ orb ถ้าเรา reset เราจะเสียตั้งเก้าสิบเก้า อาร์ พี เอาเก้าสิบเก้าไปมาลุ้นนี่ว่างั้นครั้งสุดท้ายแล้วดูซิครั้งสุดท้ายดูซิแกบแบ็กจะออกไหมมาครั้งสุดท้ายของลุงและของกิจกรรมนี้แล้วยืนยันโอ้ยครั้งสุดท้ายเกลือได้กุญแจกุญแจเกลือมากเลยของห่วยออกไปหมดแล้วนะเนี่ยมันเหลือแต่นะตอนนี้ถ้าสองสี่เก้ามีโอกาสได้อะไรเนี่ยมีโอกาสได้คริสตัลสองลูกได้แกะแบ็กได้ orb ในการสองสี่เก้างั้นงั้นลุงจัดสองสี่เก้าอีกทีหนึ่งดูซิว่าเม็ดครั้งเนี้ยก็คือสิบครั้งลุงเปิดไปสิบครั้ง ครั้งเนี้ยลุงจะได้แกะแบ็กหรือเปล่าหรือว่าจะได้คริสตัลถ้าได้คริสตัลก็แสดงว่าคริสตัลก็มีโอกาสออกได้ง่ายนะถ้าสำหรับคนที่จะมาเล่นเพื่อเอาคริสตัลมาเรามาลุ้นกันยืนยันโอ้ได้แกะแพ็คโอเคสุดยอดอะสรุปเลยนะเรามาดูกันนะครับว่าสรุปเลยกิจกรรมนี้ลุงใช้ อาร์ พี ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี ลุงได้อะไรลุงได้กุญแจมาทั้งหมดห้าดอกนะได้กุญแจมาทั้งหมดห้าดอกได้ orb มาทั้งหมดสี่ลูกนะครับผมได้ orb มาทั้งหมดสี่ลูกได้คริสตัลมาหนึ่งอันได้กล่องเฮดเทคมาหนึ่งกล่องได้ถุงมาสองถุงนะครับผมงั้นลุงมาเปิดเฉพาะของรางวัลที่ลุงได้กันในกิจกรรมนี้นะครับ เอฟ ซี กล่องหนึ่งกล่องอ่าเปิดกล่องก่อนหนึ่งกล่อง โอ้นี่อันนี้สองลูกนะครับ โอ้โห ได้ epic เลย แล้วก็อันนี้อีกสองลูก เปิดเลย แล้วได้ถุงนี้นะครับ ถุงนี้มาหนึ่งถุง มาดูซิว่าไอ้ถุงเนี้ยจะได้อะไร มันบอกว่าอะไร มันบอกว่า มีโอกาสได้ skin สามชิ้น มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี หรือต่ำกว่า เรามาลุ้นกันนะครับว่าลุงจะได้อะไร เปิดเลย โอ้ได้สามชิ้น เอแล้วก็ถุงนี้อีกถุงหนึ่งนะครับผม เปิดเลย โอ้ได้สามชิ้นส่วน skin อีกแล้วอะมันธรรมดามากเลยถุงนี้ห่วยมากเลยนะถุงเนี้ย ได้ skin ธรรมดาทั้งนั้นเลย มาสรุปนะครับ กิจกรรมนี้ลุง ได้ของมา แล้วก็มาเปิดออกมาทั้งหมดจากของอะได้ชิ้นส่วน skin มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ลุงจะสุ่มใหม่อะลุงจะสุ่มใหม่อะได้ skin อะไรแล้วมีมูลค่ามากกว่า อาร์ พี ที่ลุงเสียไปหรือไม่นะครับผม เอฟ ซี โอเค งั้นลุงขอส่งสุ่มนี้กันเลย epic กับ epic นี่แหละ เฮ้ย มา Legendary Legendary โอเค อย่างน้อยยังได้ skin epic นะครับ skin นี้ มีมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะ ซึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะคุ้มแล้ว โอ้ย สุดยอดเลย มาต่อ สุ่ม skin ธรรมดาบ้าง มา skin ธรรมดาสามอันรวมกันสิ จะได้อะไร Legendary โอ้ย โอเค ได้ Blacksmith Poppy นะครับผม ซึ่งเป็น skin ระดับ Legacy นะครับ skin ตัวนี้ลุงขอตีมูลค่าเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี แล้วกันนะครับ ด้วยความเป็นคำว่า Legacy ให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี โอเค มา ต่อไปก็ ลุงขอสุ่ม อ่า มา เรามาดูกันนะครับว่า skin ระดับ epic หนึ่งอัน skin ระดับ Legacy หนึ่งอัน และ skin ระดับธรรมดา สาม skin เนี้ยรวมกันใช้สูตรเนี้ย มันจะได้ Legendary หรือเปล่า แบบ mix อะ mix and match อะเฮ้ย mix and mix อะลุย Legendary สักเม็ดดิ โอ้ ได้เฮได้ Hextech Chest ครับ เอฟ ซี นี่อันนี้ไงอะไร เป็นกุญแจ อันที่สามล่ะ โอ้ ได้ skin ระดับ epic อะโคตรคุ้มอะ รุน คามกามาลูลูคามาเอ้ย โอ้ได้ skin ระดับ epic อะ สวยนะเนี่ย skin เนี่ย โอ้ แล้วแถม ได้กล่อง ออกมาเปิดเล่นอันนึง นี่ ดูที่กล่องนี้ได้เลย โอ้ยได้กล่องซ้อนกล่องว่ะ โอ้ยกล่องนี้ได้อะไรเนี่ย ได้ legendary ชิ้นส่วน skin legendary อ่ะ แล้วอีกอันนึงอ่ะ เปิดอีกกล่องนึง โอ้มาดูกันว่าลุงได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี ลุงได้ skin มาทั้งหมด สาม skin รวมมูลค่า skin ที่ลุงได้ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี ครับ เอฟ ซี โอ้ยถือว่าลุงคุ้มมากเลยนะครับ กับกิจกรรมนี้ ถึงแม้ว่าลุงจะแจ็คพอตไม่แตก เก็บคริสตัลไม่ได้ แต่ลุงใช้ไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี ลุงได้ skin กลับมาตีเป็นมูลค่า อาร์ พี อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี เลยนะครับ เอฟ ซี โอ้สุดยอดเลยนะครับผม ถ้าใครมี อาร์ พี มีมีงบจำกัด ลุงว่าวิธีการที่ลุงใช้นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้ไอสะสีทองก็ก็คงเตรียม อาร์ พี มามากกว่านี้แล้วกันมากกว่าลุงแล้วกัน เพื่อที่จะมาเก็บคริสตัลสีแดงให้ครบ แปด เม็ดนะครับ ถึงจะได้ K D A Kai'Sa สีทองไปนะครับผม โอเคนะครับ ลุงขอจบกิจกรรมนี้ไปนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม